สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว เสรีพิศุทธ์เปิดศึกชวน ปิดไมค์ใส่ กลัวหลุดเก้าอี้ แจง I hear too ตั้งใจสะท้อนความจริง ที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย แถลงถึงกรณีที่นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาให้ถอนคำพูดคำว่า I hear too ระหว่างการอภิปรายว่าเป็นคำเสียดสีนั้น ขอยืนยันว่าไม่ได้ผลิตคำพูดขึ้นมาใหม่ และมีความหมาย แต่ตั้งใจสะท้อนความจริงที่นักศึกษาพูดออกมา และตนเองก็มีชื่อเล่นตู่เหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หากใช้เป็นคำด่า ตนก็ต้องเดือดร้อนด้วย พยายามอธิบายไปแล้ว แต่นายชวนกลับปิดไมโครโฟนไม่รับฟัง ตนจึงไม่มีโอกาสแถลงความจริงให้ประชาชนทราบ และยืนยันว่าคำนี้ไม่ใช่คำเสียดสี เพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ถูกใช้คำโจมตีมาหนักกว่านี้ สิ่งที่ตนอภิปรายยืนยันว่าเป็นการนำข้อเท็จจริงเข้าสู่สภา เพื่อต้องการแก้ไขปัญหา แต่นายชวนอาจจะหงุดหงิด เพราะถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกหรือยุบสภา รัฐมนตรีในพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเดือดร้อนไปด้วย รวมถึงตัวนายชวนเองก็จะหลุดออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม ขอให้ประชาชนตัดสินเองว่า ระหว่างนายชวนกับตน ใครรักษาผลประโยชน์บ้านเมืองมากกว่ากัน พร้อมกันนี้ ตนยังขอยืนยันข้อเรียกร้อง ให้พลเอกประยุทธ์ควรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่ายึดติด เพราะอยู่ทำหน้าที่นายกมามากกว่านายกเลือกตั้ง รวมทั้งนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ควรแสดงสปิริตออกด้วย ยืนยันว่าพรรคผมทำประชาธิปไตยสุจริตแท้จริง ไม่เคยทำให้ประชาชนผิดหวัง ไม่เคยซื้อสิทธิ์ขายเสียง ผมไม่เอาเผด็จการมาแต่ต้น และจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยไม่เปลี่ยน ผมหมดศรัทธาแล้ว เมื่อวานจะให้มาบันทึกไว้อะไร ก็ขอให้ประชาชนตัดสินใจเอง ระหว่างประธานสภากับผม ใครรักษาผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองมากกว่ากัน ผมไม่ยอมเป็นขี้ข้าใคร มีเกียรติมีศักดิ์ศรี พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ